หน้าอ้วนหน้าบานหน้าไม่ค้างไม่มีความเหลวไม่อะไรแล้ว ไปทางพี่ ตั๊กแตนปะ พี่ตั๊กแตน กลัวใครมาเห็นเดี๋ยวพาไปฟ้อง พี่ตั๊กแตนจุดๆหน้ากลมหน้า ไปเจอเพลงนี้ ไม่สวยอะ ไม่สวย ขาไม่ออก หวานไม่ออกแล้ว มีการมีคำถามด้วยนะ อะไรนะ พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำไมคะ คือคุณน้องอยากจะดูสูติบัตรพี่หรืออะไรหรือเปล่าคะ ถ้าอยากจะดูถึงขั้นสูติบัตรพี่ตั้งแต่เกิดนะคะ พี่จะให้ดูนะคะ สงสัยขนาดนั้น สงสัยขนาดนั้นก็มีหลักฐานให้ดูนะคะ พูดเรื่อง Unicity หน่อยละกัน คือว่าก็ มันก็นานมาแล้วนะ Unicity เมื่อก่อนก็จะเป็น เขาก็จะโปรโมทชาคลอโรฟิลก่อน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ก็ตันก็ค้นพบเจอแล้ว ค้นเจอพบเจอแล้วว่า เขาไม่ได้โปรโมทชาคลอโรฟิลเขาโปรโมทเป็นอะไรนะ เป็นจำชื่อไม่ได้ ชื่อภาษาอังกฤษนั่นแหละ เป็นผงผสมน้ำ กินเพื่อที่จะรักษาอินซูลิน รักษาอินซูลิน อินซูลินโดยเฉพาะ อินซูลินเนี่ยรักษาอินซูลินโดยเฉพาะเลย ไม่ให้ดื้ออินซูลิน แล้วก็ เป็นการที่ ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับ การกินอาหาร เมื่อกินเข้าไปแล้ว มี นับคนนะ นับคนได้นะ มีใน TikTok ตอนเนี้ยมีอยู่ ประมาณกี่คนนะ พี่คนนั้น พี่คนนั้น น้องคนนั้น พี่กวาง พี่ เอิร์ธ 6 ถึง 7 คนประมาณเนี้ยประมาณ 6 ถึง 7 คนนะ ออกมา ก็คือว่าโชว์ผลิตภัณฑ์เดียวกันก็คือว่านั่นแหละก็เป็น Unicity กินเพื่อที่จะแล้วก็เขาจะไปทางที่ทำ IF ทำ IF เกี่ยวกับพวกได้ทุกอย่าง ความสวยงามของเขาเน้นไปทางที่ว่า ค่าวัดค่า BMI นะใช่ไหม BMI นึกว่า BMR เป็นการที่ว่าไม่เสี่ยง เมื่อกินเข้าไปแล้วก็ทำ IF ได้ไม่เสี่ยงโรคไม่เสี่ยงโรค โรคอะไรแล้วแต่เกี่ยวกับการกิน มีสัดส่วนมี ผอมลง เป็น แต่ก็เลยคิดว่า ความผอมนี่แหละ ความผอมความมีสัดส่วนที่พอดี ต่อตัวที่พอดีนั่นแหละเป็นความสวยงามที่ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายควรที่จะมี หุ่นที่ผอมเพรียว หุ่นที่พอดีหรือว่า หุ่นที่ไม่ใช่หุ่นอ้วน ไม่ใช่ อ้วนไม่ใช่มีไขมันสะสม อะไรนะภาษาอังกฤษอะไรนะ accumulated fat accumulated fat ไขมันสะสม ก็ แรกๆแต่ก็คือว่า มันไปในทางหมออยู่แล้วเพราะว่า มันไม่มีใครที่ทำหน้าที่แบบนี้ ที่ว่าที่จะไม่ใช่ ไม่ใช่หมอมันไปทางหมออยู่แล้วเพียงแต่ว่า หมอในทางหมอของเขาเนี่ยหมอใหญ่เลยเพียงแต่ว่าเล็กลงมาคือหมายถึงว่าเขามีทีมหมอ มีหมอเป็นแม่ทีมหรือว่าเป็น ประเภทที่ว่าถ้าคุณ มีอาชีพเป็นหมออ่ะ ก็คือคุณสามารถที่จะคุยกันได้ในเรื่องของทางหมอทางแพทย์อย่างเงี้ย เพียงแต่ว่า ผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆอย่างมันครอบคลุมมันต้องหมออยู่แล้ว หมอเป็นผู้ค้นคว้าเป็นผู้วิจัยอะไรอย่างเงี้ยครับ แรกๆที่ไป ที่ นั่นแหละเมืองทองธานีก็คือว่าก็ไปเขียนเอาไว้หมอมีหลายสายตาเห็นเมื่อเขียนว่าหมอ ก็เลย หรือว่ายังไงนี่ ความคิดผุดขึ้นมาเองว่า มีคนเข้าใจว่าเราเป็นหมอดูเหรอ คิดว่าเราเป็นหมอดูเหรอ ก็โมโหนะ โมโหก็เลยบอกว่าไม่ใช่ บอกว่าไม่ได้เป็นหมอดู ไม่ได้เป็นหมอดู ก็
ไม่หายแล้ว ตีนนะ นี่
มันยากตรงที่ว่า
นี่มันจะตั้งตีนเนี่ยนะ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ซื้อ อยากกิน อยากกินแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อ มีกินนี่ช่วยเยอะเลยอะ เพราะว่าเป็นคนที่ว่าหลีกเลี่ยงน้ำหวานๆ หลีกเลี่ยงขนมอยู่แล้ว มีช่วงนี้ 2-3 วันนี้กิน เพราะว่าไปกินพักๆ คือกินยารักษาโรคอื่นอยู่ วันนี้มันวันสุดท้ายแล้ว มันวันสุดท้าย มัน last day แล้ว วันนี้คือว่า เนี่ยตั้งแต่พอกินยาตอนเช้าไปแล้วคืนนี้เป็นต้นไปไม่แล้ว คือว่า อดทน endure อดทน endure อดทน ใช้ความอดทน ทั้งที่เห็นคนอื่นเขา มาแต่ละคนนะ เป๊ปซี่บ้าง โอ้ กินน้ำหวาน ไม่เห็นจะออกอ้วนอะไรสักคน เห็นยังหุ่นผอมเพรียวเลย ไม่เข้าใจเรื่องนี้มันสงสัยมาตั้งสงสัยมา สงสัยมานานแล้ว แล้วก็คือจับไม่ได้ จับตัวไม่ได้ จับไม่ได้ว่ามันทำกันได้เนี่ย มันทำกันได้อะ มันทำกันได้ถึงไหนอะ เรื่องให้คนผอมมั่งให้คนอ้วนมั่ง มันคงจะไม่ยากสำหรับมันหรอก ไม่ยากสำหรับไอ้พวกนี้หรอก ให้คนนั้นหุ่น ให้คนนั้นผอม ให้คนนั้นอ้วน ทั้งๆที่คิดว่าเป็นคนที่ช่วงนี้เป็นคนที่แบบไม่ใช่กินอะไรเยอะแยะ เอาอะไรมาอ้วนนักหนา แล้วก็ไม่รู้จะเลิกอาการอ้วนนี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คืออาการที่แบบว่า จัดฟันนี่บางทีจัดฟันเสร็จแล้วอ่ะ มันอาจจะหายก็ได้ ปากบวมๆเจ็บปากเนี่ย มันอาจจะหายก็ได้มันคงไม่ทำให้มัน คือเป็น ให้รู้สึก แต่อ้วนเนี่ย อ้วนนี่มันอ้วนได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะ ไม่ชอบด้วยเห็นไหมเสี่ยงต่อโรคด้วย เสี่ยงต่อโรค มันไม่มีดีอะมันก็มีดีแต่ว่า มันก็มีดีแต่คนที่ไม่ได้รักสวยรักงามรักหล่อ ไม่สนใจ จะกินของอร่อยอย่างเดียว จะไปเป็นยังไงจะไปทรมานจากอะไรแล้วแต่ไม่สนใจไม่งั้นมันดีสำหรับแบบกลุ่มคนอย่างนั้น แต่ว่าที่ไปแอดไลน์เขามาเนี่ย ต้องศึกษาเยอะเลยนะ ต้องทำให้ได้ด้วยต้องศึกษาเยอะด้วยเขาไอ้นี่มาให้ดูคลิป ไปศึกษาให้ดูคลิปให้ ไปดูคลิปนั่นแหละให้ดูคลิป แล้วก็เป็นในเรื่องของ healthy เป็นเรื่องของสุขภาพทั้งนั้นเลย เป็นเรื่องของสุขภาพ เหนื่อยใจไม่รู้จะเหนื่อยใจไงละ ชีวิต ไม่สมหวังสักเรื่องนะเบื่อหน่าย เบื่อ คางฮือฮือหาอะไรกันนั่นนะ ตีตบหน้ากันเลยไป ดูดิมันมองจ้องกัน มันคุยอะไรกันนะแมว คุยภาษาแมวมันคุยอะไรกัน ฟังไม่รู้เรื่องเลยมันคุยกันรู้เรื่อง เบื่อชีวิตใครเบื่อไม่มีความสมหวังอะไรเลยเนี่ย แค่เรื่องที่ว่าคิดว่าง่ายนะ เรื่องลดความอ้วนนี่คิดว่าง่ายนะ มันก็ไม่ง่ายนะ ยาก ยากมากถึงมากที่สุดเลยแหละตอนเนี้ย แล้วก็ เงินเรื่องเงินเนี่ย เขาไม่เอาเรื่องเงินมาโปรโมท เขาไม่เอาเรื่องเงินมาโปรโมท เขาเอาเรื่องเกี่ยวกับ ความผอมมาโปรโมท ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเอาแบบนั้นมา ไม่เอาเรื่องเงินมาโปรโมท ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เอาเรื่องเงินมาเป็น โอ้โห เอา สำคัญ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เงินนี่ก็ ต้องมีเงินก่อนนั่นแหละ ถึงจะไปซื้อ สินค้าของเขาได้นะ ผลิตภัณฑ์ได้นั่นน่ะ นี่ทำได้แค่เพียงซื้อ ของกินแค่นั้นเอง นานนับมาเป็นกี่ปีกี่ร้อยปีแล้วไม่รู้เนาะ ตอนนี้ไม่รู้จะถึงหรือว่า ยังไม่ถึงคิวเรานี่ไม่ถึงคิวอีก ผิดหวัง ตอนนี้ผิดหวังมาก ผิดหวังเรื่อง มาพยายามผอมไม่ผอม พยายามจะหาเงินให้มีเงินไม่มี เบื่อหน่าย ใครเบื่อหน่ายชีวิตไม่สมหวังก็ มันก็ต้องอยู่อะ ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจ มันก็ต้องสู้กันต่อไปนี่แบบวันเนี้ยไม่ออกไปตลาดก็ไม่มีที่จะไม่มี ก็ไม่มีจะกินอ่ะ ถ้าไม่ออกไปตลาดวันนี้อ่ะ อย่างเงี้ย พรุ่งนี้มันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย มันก็ต้องสู้ต่อ มันก็ต้องเริ่มออกไปตลาด มา อยู่ในเปิดในคลิปนี้ฮะ ก็บ่นให้ฟังหน่อย บ่นพึมพำพึมพำ ให้ฟัง ระบาย ความรู้สึกน่าเบื่อ อันน่าเบื่อ แสนจะเบื่อ เบื่อเบื่อ ให้ฟัง ใครไม่ฟังก็ ไม่ได้บังคับให้ฟัง เฮ้ย ดูมัน พวกนี้ เป็นอะไรกันวะ เพลง เกินใจจะอดทนนี่เพลงนี้ร้องมันไม่เต็มเพลง ของวงแซม เอามาร้องใหม่ ร้องได้ป่ะไม่รู้ เดี๋ยว ร้องไม่ได้ก็ร้องใหม่ ร้อง โอ๊ย หยุดมั่งเหอะ มันจะร้องอะไรนักหนาเนี่ย แหกปากอยู่ได้ รำคาญจริงแมวตัวนี้ เดี๋ยวพาไปปล่อย โยนลงนู่นไปเลยนู่นน่ะ โยนไปให้งูกินเข้าไปเลย เรื่องราวที่เธอได้ทำให้ฉันเห็นมันต่อหน้า มันทำให้ฉันนั้นทนไม่ไหว ถ้าเธอได้ทำอะไร ถ้าเขาเห็นมันต้องบ้า ไม่อยากจะรู้ ไม่อยากจะเห็น เดี๋ยวไปนะ ผิด แล้วไม่ให้ขึ้นให้กูดูก่อนเลยนะ มันร้องยากไง ขี้เกียจซ้อมนี่ เรื่องราวที่เธอได้ทำให้ฉันเห็นมันต่อหน้า มันทำให้ฉันนั้นทนไม่ไหว ถ้าเธอได้ทำอะไรกับเขาฉันคงต้องบ้า ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็น แต่ฉันก็รู้ว่าที่เธอทำเกือบจะทำให้คนเป็นบ้ากี่ครั้งที่ต้องทนมามันเหนื่อยขนาดไหน กี่ครั้งที่ต้องจำทน เหตุผลที่ต้องทนไป ก็รักเธอจากหัวใจใช่จะแกล้งทำ ตอบฉันทีว่าฉันไม่ดีตรงไหน ตอบฉันที ว่าฉันไม่ดีอย่างไร ที่เธอมาทำให้ฉันเจ็บแสบลึกเกินทนเก็บใจไว้ และเธอมาจากมาทิ้งกันไปเจ็บช้ำเจียนตายเจ็บช้ำเกินใจจะอดทน ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรอย่างนั้นฉันคงไม่ว่า ก็คงต้องลาและพอเท่านี้ ไม่มีถ้อยคำอะไรที่เธอเห็นมันว่าดี ก็จบเท่านี้ก็จากเท่านั้น แต่ฉันก็รู้ว่าที่เธอทำเกือบจะทำให้คนเป็นบ้า กี่ครั้งที่ต้องทนมามันเหนื่อยขนาดไหน กี่ครั้งที่ต้องจำทน เหตุผลที่ต้องทนไป ก็รักเธอจากหัวใจใช่จะแกล้งทำ ตอบฉันทีว่าฉันไม่ดีตรงไหน ตอบฉันที ว่าฉันไม่ดีอย่างไร ที่เธอมาทำให้ฉันเจ็บแสบลึกเกินทนเก็บใจไว้ และเธอมาจากมาทิ้งกันไปเจ็บช้ำเจียนตายเจ็บช้ำเกินใจจะอดทน No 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 oh no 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 no. แต่ฉันก็รู้ว่าที่เธอทำเกือบจะทำให้คนเป็นบ้า กี่ครั้งที่ต้องทนมา มันเหนื่อยขนาดไหน กี่ครั้งที่ต้องจำทน เหตุผลที่ต้องทนไป ก็รักเธอจากหัวใจใช่แต่แกล้งทำ ตอบฉันทีว่าฉันไม่ดีตรงไหน ตอบฉันทีว่าฉันไม่ดีอย่างไร ที่เธอมาทำให้ฉันเจ็บแสบลึกเกินทนเก็บใจไว้ และเธอมาจากมาทิ้งกันไปเจ็บช้ำเจียนตายเจ็บช้ำเกินใจจะอดทน และฉันต้องไป ก็เพราะเกินใจจะอดทน เดี๋ยวผู้หญิงไม่ชอบเพราะว่าเป็น ปัญญาปิ้งปิ้งป่ะคนเนี้ยในมิวสิกวิดีโอ กี่โมงแล้วนะเดี๋ยวก่อน เพิ่งจะเที่ยงเองอะ ไลฟ์สด TikTok ดูก่อนดิกล้องมันได้ละ ไปไลฟ์สด TikTok เล่นแป๊บหนึ่ง แล้วกว่าจะนู่นแหละไปตลาด บ่าย กินข้าวบ่ายสองบ่ายสองไปตลาด ไปไลฟ์สดร้องเพลงเล่น ในไลฟ์สด TikTok ไม่ใช่มีคนเข้ามาเลยสักคนมีคนเดียว น่าจะมีแบบว่าแบบเราแบบตันงี้นะ แบบตันเนี่ยออกมาอย่างนี้เยอะๆนะ แบบว่า สนใจอ่ะเนี่ยสนใจบริษัทนี้อ่ะ สนใจ Unicity เนี่ยแหละสนใจอยู่เนี่ย คือว่าเขา รู้อะว่าเขาแบบ มีทั้งผลิตภัณฑ์เราอยากผอมด้วย แล้วก็ มีมารายได้ลงทุนเท่าไหร่แล้วก็มีรายได้ด้วย อย่างนั้นน่ะ น่าจะมีแบบเนี้ยออกมาเยอะๆหลายคนนะ มันจะได้คุยกันได้ไงว่าเอาแต่ว่าเราติดอะไรอะ เราติดเงินที่จะไปลงทุนนั่นแหละไม่มีเงินเขาออกเวลาเขาออกไลฟ์สดนะเขาเหมือนกับว่าเขา ดูว่ามันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แหละแต่เขาเหมือนกับว่าเขาก็ต้องเหมือนกับซ้อมอะ ซ้อมพูดอะความรู้ของเขาที่เขาไป ศึกษาความรู้มาเขาก็ต้องซ้อมพูดเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะอนาคตเนี่ยเขาก็วางแผนอนาคตที่จะมีคนเยอะขึ้นมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นคือว่า เนี่ยคนออกมาอย่างเงี้ยออกมา ร้องเพลงเริ่มชวน นักร้อง เริ่มชวนนักร้อง เริ่มชวนเนี่ยวงไซแอมเนี่ยไม่รู้อยู่ส่วนไหนของโลกเงี้ยเริ่มชวน เริ่มไปชักชวนมาก็ ว่า ไม่ถือ ยังอยู่ในไทยก็ไม่ค่อยหาไม่หายากเท่าไหร่หรอกในไทยประเทศไทยไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้น นักข่าวนี่รู้ข่าวก็ไปสืบไปหาไปสอจนได้ไปบอกไซแอม ใครมีแบบว่า ได้ข่าวว่าอะไรบ้างไซแอมมีนะตอนนี้ทำอะไรอยู่ไซแอมทำอะไรอยู่อะตอนสมมติว่าตอนนี้ไซแอมกำลัง เปิดร้าน ส้มตำปูปลาร้าอยู่เงี้ยร้านอาหารบอกว่าโอ้ยมีรวยกว่านี้อีก มีหนทางรวยกว่านี้อีกไซแอมบอกว่ามันยังไงอะไรไม่เชื่อวะคืออะไรวะอะไรก็ไปดูไป ค่อยๆดูค่อยๆอะไรไม่ใช่แบบว่าให้บอกแค่ว่า ปีสองปีให้เชื่อเลยให้ศึกษาไปเรื่อยๆสังเกต ไปเรื่อยๆแล้วก็ แล้วก็มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมันมีอะไรพวกเนี้ยที่ว่า คือทุกวันนี้เราสับสน พวกนี้ ทุกวันนี้ตันสับสนเราสับสนกูสับสน ไม่รู้ว่าอะไรมันคือกูไม่รู้อะไรมันคืออะไรนี่ทำอะไรก็ไม่รู้ เป็นโรคสับสนอยู่อีกเนี่ย เพราะว่ามันทำเนียนไงถึงมาทำเนียนให้แบบว่าจับไม่ได้ไง จับไม่ได้งั้นน่ะ มันเดี๋ยวนะไอ้กลุ่มคนพวกนี้สักวันหนึ่งเนี่ยกู ได้เจอ แน่สักวันหนึ่งเนี่ย กูเจอนะเดี๋ยวกู จับได้สักใครสักคนนึงนะกูพูดประจานเลยนะกูไม่ นั่นเลยนะกูไม่สนใจทั้งนั้นนะทำให้กูเป็นทุกข์ทำให้กูยิ่ง อ้วนเนี่ย ให้กูอ้วนอยู่อย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่เกลียดที่สุดในโลกเลย ไม่ชอบเลย ตัวเตี้ยอยู่แล้วมาอ้วนอีกเนี่ย ไม่ดูไม่ได้เลยเนี่ย แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปร้องเพลงเล่นในไลฟ์สด โอเค ใครฟังก็รันทดไปนะ เพราะว่าวันนี้เริ่มพูดถึงเรื่องรันทดนะ ขอให้รันทดต่อไปนะ ถ้าเกิดว่า แล้วถ้าใครฟัง ถ้าเกิดว่าเห็นทางแสงสว่าง ลู่ทางอะไรพากูไปด้วย กูจะไป กูจะไปสู่ลู่ทางเห็นแสงสว่าง ไปที่ปลายฟ้า กูจะไปสีฟ้า ความรู้สึกกูสีฟ้าคือ Unicity กูจะไปสีฟ้า กูไม่อยากมืดมนกับสีขาวกับสีดำอีกแล้ว มันเป็นชุด มันเป็นสีที่ไปงานศพ มึงจะเอานักหนาอะไรนักหนา สีฟ้า ไอ้สีขาวสีดำเนี่ย ก็กูสีขวาไง ไอ้ขวา กูจะไปสีฟ้า กูจะไปริมท้องฟ้าไปเลย ไปทำไม ขาวดำ ไปแต่งานศพ ไปสีฟ้าให้มันสว่างสดใสดังดาวค้างฟ้าไปเลย บ๊ายบาย โอเค ใครมาจูพาจูจูงไป <laughs> ใครเห็นท้องฟ้าแสงสว่างสดใส จูงกูไปด้วยนะ กูไม่อยากรันทดชีวิต โอเค บ๊ายบาย